เราอาจจะคุ้นเคยภาษิตแบบนี้
ปลาหมอตายเพราะปาก น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งโหรงเหรง
ท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เขาคิดแบบเราด้วยหรือเปล่า
ນ້ຳຂຸ່ນເອົາໄວ້ໃນ ນ້ຳໃສເອົາໄว้ນອກ
ပညာရှိ အမျက်အပြင်မထွက်။
Di alas bagaikan memengat.
Anger is always more harmful than the insult that caused it.
ความหมายในภาษิตของเรากับเพื่อนบ้านจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันขนาดไหนนะ ส่องโลกทัศน์อาเซียนผ่านภาษิต ภาษิตเป็นอะไรที่เราคุ้นปากคุ้นหูกันมากเลยใช่ไหมครับสำหรับคนไทย บางทีคุณก็อาจจะได้ยินจากครู พ่อแม่ คนเฒ่าคนแก่ แต่เราแทบจะไม่ได้ยินภาษิตจากชาติอื่นๆเลย อย่างน้อยที่สุดก็จากเพื่อนบ้านเราในอาเซียน ซึ่งจริงๆแล้วแต่ละชาติก็จะมีภาษิตซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมา
ภาษิตเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วนะ ถ้าพูดความหมายของมันมันก็คือถ้อยคำสำนวนที่ ให้มีคติให้แง่คิดเตือนใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ย นะคะ ภาษิตเนี่ยมันเป็นการกลั่นกรองออกมาจากประสบการณ์ จากความคิดของคนในสังคม จากยุคก่อน เขาก็เลยเอามาเป็นแง่คิด เตือนสติเตือนใจคนในสังคม ทั้งในรุ่นเดียวกัน แล้วก็รุ่นหลังด้วย
งั้นลองมาดูภาษิตจากเพื่อนบ้านเรากันหน่อย เช่น ถ้าเรามีภาษิตที่ว่า
กิ่งทองใบหยก
ที่หมายถึงชายหญิงที่มีฐานะและหน้าตาเหมาะสมกัน แล้วภาษิตของเราก็จะไปเหมือนกับของเราก็คือ
ຢ່າເອົາໄກ່ປ່າມາເຮັດໄກ່ຂວັນ
หมายความว่าไม่ควรเอาคนที่ต่างเผ่าพันธุ์ต่างนิสัยใจคอมาเป็นคู่ชีวิต ส่วนเมียนมาก็จะเป็น
နေနှင့်လ ရွှေနှင့်မျှ။
หมายถึงการสมรสต้องมีความเหมาะสมกันในด้านคุณสมบัติ ส่วนอินโดนีเซียก็มีเหมือนกันนะ
Bagai dulang dengan tudung saji.
หมายถึงการเป็นคู่ครองนั้นต้องมีความเหมาะสมกันทั้งฐานะและก็รูปร่าง อืม แต่สิงคโปร์เนี่ยน่าสนใจที่เขากลับมองว่า
Isn't it good to have an older wife? The mind is open and the stomach is fed.
มันไม่ดีเหรอที่มีภรรยาที่อายุมากกว่า จิตใจก็เปิดกว้างกว่า แล้วก็ท้องก็อิ่ม เพราะฉะนั้นโลกทัศน์ที่มีต่อการแต่งงานของแต่ละชาติก็ยังปรากฏได้ในภาษิต
คือทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันอิงกัน มันอิงกันทั้งนั้นน่ะนะคะ มันไม่ เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลก ประเทศไทยเราก็ไม่ได้ตั้งอยู่คนเดียว ดังนั้นการที่เราจำเป็นที่จะต้องนะคะ เอ่อ รู้ว่าเพื่อนของเรา เพื่อนบ้านของเราไม่ต้องใกล้ไกลเนี่ย เอาในอาเซียนเนี่ย เขาคิดอย่างไร ให้เรารู้สึกว่าชื่นชมในสิ่งที่มันมีความคล้ายคลึงกันกับเรา และในขณะเดียวกัน เราก็เห็นแน่นอนมันไม่มีอะไรที่มันคล้ายคลึงกันหมด และมันก็ทำให้เราซาบซึ้งในความแตกต่าง
นี่จึงเป็นที่มาของงานวิจัยที่พาไปศึกษาภาษิตของคนอาเซียน ห้า ประเทศ ได้แก่ ไทย ลาว พม่า อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ โดยใช้โลกทัศน์เป็นแนวทางในการศึกษาภาษิตที่คนอาเซียนมีต่อมนุษย์ ธรรมชาติ และเรื่องเหนือธรรมชาติ เพื่อทำความเข้าใจวิถีชีวิตของคนอาเซียนที่สะท้อนจากสำนวนภาษิตในแต่ละประเทศครับ
คนไทยเรามีมีภาษิตเราชอบบอกว่า สิบพ่อค้า ไม่เท่าพญาเลี้ยง ในนั่นมันสะท้อนให้เห็นว่าในอดีตเนี่ยคนไทยเราเนี่ยเราชอบที่จะ เอ่อรับราชการในอดีตมันมั่นคงที่สุดก็คือราชการ แต่ทีนี้มันจะต่างต่างกันนะอย่างของลาวเนี่ย ลาวเขาจะมองว่า
ไปศึกไปฆ่า ไปค้าไปตั๋วะ
เอ่อไปศึกเนี่ยไปฆ่าแต่ไปค้าเนี่ยไปตัวตัวก็คือหลอกลวงนะคะแต่ของของลาวเนี่ยเขามีประสบการณ์ก็คือว่าตอนยุคที่ลาวเริ่มที่จะสถาปนาประเทศเป็นสปป.ลาวเนี่ยในช่วงตรงนั้นน่ะใช้ระบบของการปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคะคนที่มีมีมีฐานะทางเศรษฐกิจดีหรือพวกพ่อค้าเนี่ย เขามองคือสังคนเขามองในขณะนั้นว่า เอาเปรียบเอาเปรียบคนที่ไม่มี นะคะงั้นมันก็เลยออกมาว่าเขาไม่ชอบพ่อค้าณตอนนู้นนะคะของสิงคโปร์เนี่ยชัดเจนมากเลยเรารู้ว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่ชอบค้าขายเป็นเจ้าเศรษฐกิจในอาเซียนเลยที่เขาประสบความสำเร็จทั้งๆที่เขาไม่มีทรัพยากร แต่สิงคโปร์บอกว่าไง
A good bee never takes pollen from a fallen flower.
พ่อค้าเนี่ยเหมือนกับผึ้งจะหาน้ำผึ้งสดจากเกสรดอกไม้ที่อยู่ที่ต้นจะไม่ไปหาจากดอกไม้ที่ร่วงหล่นก็คือต้องคัดเอาสินค้าที่ดีแล้วเมื่อลงทุนแล้วเสี่ยงขาดทุนไม่เป็นไรคุณจะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าคุณไม่เคยถูกโกงหรือไม่เคยถูก เคยล้มเหลวมาก่อนอาจจะเป็นเพราะตรงจุดนี้ก็ได้ก็เลยทำให้สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่เป็นพ่อค้าเนี่ยคือเศรษฐกิจเขาดี นะคะ
การศึกษาภาษิตทำให้เราเห็นโลกทัศน์ของคนอาเซียนส่วนใหญ่ที่มีวิถีชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ ด้วยรากฐานที่มาจากสังคมเกษตรกรรมเหมือนกันทำให้คนอาเซียนส่วนใหญ่มองเห็นคุณค่าของธรรมชาติ นอกจากนี้โลกทัศน์ของอาเซียนที่มีต่อสิ่งเหนือธรรมชาติก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องบาปบุญคุณโทษ นี่เป็นเพียงน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับของงานวิจัย เพราะว่ายังมีอีกหลายมิติที่เข้าไปศึกษาภาษิตในชาติต่างๆยิ่งเราเปิดใจรับวิธีคิดของเพื่อนบ้านมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการรู้ใจเขามากขึ้น
เรารู้ว่าเขาคิดอย่างไรเขาไม่ชอบอะไรเขาชอบอะไรตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยถ้าคุณจะทำธุรกิจคุณจะไปตั้งอยู่ในสปป.ลาวคุณจะบอกว่าเออไทยกับลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องถ้าพูดอย่างนี้เสร็จเลยนะคะ มันจะเกิดคำถามขึ้นมาแล้วใครเป็นพี่ใครเป็นเอื้อยใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง คือความในเรื่องของศักดิ์ศรีไงคือถ้าเราจะพูดก็คือเป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง
การรู้ภาษิตของประเทศเพื่อนบ้านไว้บ้าง ก็จะสร้างโอกาสทำให้เราทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น
เพราะเราต้องตระหนักอยู่เสมอว่าสรรพสิ่งล้วนพึ่งพิงกัน เราไม่ได้อยู่คนเดียว ในโลกนี้นะคะบางครั้งเราก็ต้องพึ่งเขา บางครั้งเขาก็อาจจะพึ่งเรางั้นชีวิตเนี้ยเราต้องไม่ได้อยู่คนเดียว นะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ